วันนี้มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของเพื่อไทยนะคะ แม่ซึ่งคุณวันอยู่บำรุงนี่ก็โพสต์เป็นในๆนะทุกคน บอกว่ากำลังไปพรรคเพื่อไทยเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ และจะเลือกคุณอิงเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ไม่รู้ว่าการไปพรรคครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของผมหรือไม่ เอ๊ะ อะไรยังไงนะ มีความแบบทิ้งติ่งแบบนี้นี่ไม่รู้ว่า หวัง ให้เขามาง้อหรือจะไปจริงๆหรืออะไรยังไงเหมือนกันนะคะทุกคน และผลก็เรียกว่าเป็นไปตามคาดล่ะค่ะ มติของเพื่อไทยก็เลือกคุณอิงนี่แหละนะคะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ โดยมีทางอาจารย์ชูศักดิ์คุณจุลพันธ์คุณเผ่าภูมิคุณพงษ์กวิน เดี๋ยวแอนเอาแบบที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้น อย่างคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเนี่ย เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ คุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณน้ำสสน้ำจิราพรสินธุไพรอันนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะคุณโอชิตเกียรติก้องชูชัยสสชัยภูมิ นะเหล่านี้ก็จะมีตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคนะคะส่วนเลขาธิการพรรคคือคุณสรวงศ์เทียนทองนะแล้วก็คุณบรูคดนุพรปุณกันนะคะเป็นโฆษกพรรคก็คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ซึ่งคุณอิงเนี่ยถือว่าเป็นหัวหน้าพรรคคนที่8แล้วนะคะ นับจากที่เพื่อไทยเนี่ยก่อตั้งมาเมื่อปี 650ก็ตั้งแต่ไทยรักไทยแล้วก็ถูกยุบเป็นพลังประชาชนนะแล้วก็ถูกยุบอีกแล้วก็มาเป็นเพื่อไทยนะคะ ซึ่ง หัวหน้าพรรคคนแรกเนี่ยคือคุณบรรจงศักดิ์วงศ์รัตนาวันนะคะ ก็อยู่ปีหนึ่งเลยนะก่อนที่จะมาเป็นคุณสุชาติธาดาธำรงเวชนะคะแล้วก็มาเป็นคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ หลังจากนั้นคุณวิโรจน์พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินก็รักษาการ แล้วก็มาเป็นคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณแล้วก็พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินก็มารักษาการอีกนะคะ แล้วก็เป็นคุณปลอดประสบสุรสวดีรักษาการค่อยมาเป็นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณหมอชลน่านนะแล้วก็อาจารย์ชูศักดิ์ก็รักษาการแล้วก็คุณอิงเนี่ยมาล่าสุดซึ่งหลังจากได้รับตำแหน่งเนี่ยนะคะคุณอิงก็มีการกล่าวบนเวทีเนาะ ก็กล่าวขอบคุณ อดีตนายกทักษิณผู้ที่ทำให้ได้เรียนรู้ทางการเมืองแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานการเมือง และรู้ดีว่าภารกิจนี้นี่เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะบริบทของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทุกวัน แต่มั่นใจค่ะว่าเพื่อไทยเนี่ยมีบุคลากรที่มีความสามารถสั่งสมประสบการณ์ตั้งแต่เป็นไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยเราจะทำเพื่อไทยให้พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งคุณอิงบอกว่าดิฉันเติบโตในแวดวงการเมืองได้สังเกตได้ใกล้ชิดทำให้เรียนรู้อะไรมากมายต้องขอขอบคุณท่านดร.ทักษิณชินวัตรคุณพ่อที่ให้ดิฉันได้เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงอุดมการณ์ของท่านและทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ได้ใกล้ชิดเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญในการดำรงชีวิต แล้วคุณอิงก็บอกว่าจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิด น่าสนใจตรงนี้นะคะ จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดทีมผู้บริหารชุดใหม่ของเพื่อไทย จะต้องถอดบทเรียน และทบทวนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมาทำให้ดีขึ้น ขีดเส้นใต้นะคะทุกคน เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดทีมผู้บริหารชุดใหม่ต้องถอดบทเรียน และทบทวนซึ่งแอนอยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าการถอดบทเรียนและการทบทวน ต้องให้ถูกนะนึกออกไหมคะ คือถ้าเราถอดบทเรียนผิด เราทบทวนผิด สิ่งที่เราจะนำไปสู่การเปลี่ยนวิธีคิดมันจะผิดไปด้วย การที่จะถอดบทเรียนทบทวนนะ เพื่อจะนำเพื่อไทยให้กลับไปยืนอยู่ในใจของประชาชน ในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างยั่งยืน ต้องถอดบทเรียนให้ถูก ต้องทบทวนให้ถูก เพราะถ้าทบทวนผิด จะไม่สามารถกลับมายืนในอันดับหนึ่งอีกครั้งได้ ซึ่ง ในมุมมองของแอนนะเอาของแอนก่อนนะ แอนคิดว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อไทย มีความไม่ชัดเจน อาจจะด้วยความเห็นอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าปลายทางอ่ะ จะเป็นยังไง ก็เลยไม่ได้ปฏิเสธลุงอย่างชัดเจน แต่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเขาไม่เอาลุงแล้วไงคะ เขาไม่เอาลุงก็เลยทำให้ ก้าวไกลเขารู้จุดนี้แล้วเขาชูเลยมีลุงไม่มีเรา จุดติดแล้วคะแนนพุ่งพอเพื่อไทยเห็นแล้วเขาทำโพลตลอดเขารู้แล้วค่ะว่าอุ๊ยตายแล้ว ก้าวไกลแซงก้าวไกลนำเขาเลยค่อยมาชัดเจนทีหลังแต่บางทีมันอาจจะไม่ทันแล้วอันนี้คือมุมแอนนะ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อไทยเขาจะไม่ได้คิดเหมือนแอนเพราะคุณอิงบอกว่า ตลอดระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมา ภายใต้รัฐบาลและการนำของคุณเศรษฐา เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า การตัดสินใจตั้งรัฐบาลในวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด ไม่ได้คิดเหมือนแอน เขาคิดว่า กูคิดถูกแล้ว <laughs> นี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นแอนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะในเมื่อคิดว่านั่นคือการตัดสินใจที่ถูกแล้ว ถูกต้องที่สุดด้วย และนี่คือถอดบทเรียนแล้ว และทบทวนแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ว่า จะกลับมายืนในใจของประชาชน ในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งได้อีกครั้งนะคะ ทีนี้คุณอิงบอกว่า การตัดสินใจจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนั้นทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายนโยบายต่างๆที่ออกมาทั้งปรับลดค่าโดยสารไฟฟ้า ซึ่ง เขาก็บอกอยู่ว่า ตอนหาเสียงคือทุกสายเนาะ แต่อันนี้คือลดไปก่อน2สายโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้ทำบอกว่าเดี๋ยวภายใน2ปีสายที่เหลืออันนี้โอเคไม่มีปัญหานะคะลดราคาน้ำมันลดแล้วค่าไฟลดแล้ว รวมถึงให้ภาคเอกชนเข้ามาพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังเป็นครั้งแรกโอเคดีแล้วก็ชื่นชมกันไป คุณอิงบอกเรามีวันนี้ได้เพราะผู้ใหญ่ในพรรคช่วยกันรดน้ำพรวนดินให้มีรากฐานที่แข็งแรง มีวันนี้เพราะพวกบุคลากรได้สร้างไว้ จากนี้ไปอยากให้เพื่อไทยเป็นมากกว่าพรรคที่ให้โอกาสแต่สามารถขจัดความเสี่ยงในชีวิตของประชาชนได้ ตรงนี้อันยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ว่า เสี่ยงอะไรบ้าง นะ ที่จะขจัดความเสี่ยงในชีวิตของประชาชนเนี่ย คือคำว่าให้โอกาสมันเห็นอะไรหลายๆอย่างนะอันนี้คือขายได้แล้ว แต่ขจัดความเสี่ยงในชีวิตของประชาชนนี่คือแบบ ยังไม่ปังนะแอนว่านะ เพื่อจะได้ปลดล็อกศักยภาพได้อย่างเต็มที่มีสิทธิ์มีเสียงในการพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกันอันนี้โอเคว่ากันไป และอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่สำคัญ จะไม่ทิ้ง DNA เดิมของเพื่อไทยนั่นก็คือ การทำนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนอันนี้ขีดเส้นใต้นะคะ นี่คือ DNA จริงๆนะก็คือ ถามว่าทำไมไทยรักไทยพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยถึงชนะใจประชาชนเพราะคุณหาเสียงอะไรไว้คุณทำได้แบบเกือบหมดเลยอาจจะไม่ได้แบบหมดทั้งหมด 100% แต่หลักๆที่แบบประชาชนจำได้อันนี้คือคุณทำได้หมดเลยนี่คือสิ่งที่เรียกว่านี่คือ DNA ของเพื่อไทยที่ประชาชนคือแบบปลื้มและรักและเชื่อมั่น คุณอิ๊งบอกว่าการทำนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนให้เป็นจริงได้ หนึ่งนะและจะทำความฝันให้เป็นจริง 2และจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ทั้งหมดนี้คือเราเห็นกันมาแล้วนะคะนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคคนรุมมากเลยว่าไม่ได้ทำไม่ได้นู่นนี่นั่น ทำนโยบายให้เป็นแบบให้เป็นที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ และจะลบทุกคำสบประมาท ด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ตรึงแล้วนะตราตรึงประชาชนเอาไว้แล้วนะ และ DNA นี้จะยังคงอยู่กับเพื่อไทยต่อไปและพัฒนาตามยุคสมัยซึ่ง แอนอยากจะพูดถึง Digital Wallet ถ้าคุณเปลี่ยน สิ่งที่คุณหาเสียงไว้กับประชาชน อายุ 16 ปีขึ้นไปได้ทุกคน ถ้าเปลี่ยน ไปจากคำนี้มันไม่ใช่แล้วนะ ที่แบบ ดำเนินตามสัญญาไว้ความฝันเป็นจริงให้เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อะไรต่างๆเหล่านี้คือมันจะไม่ใช่แล้วนะคะ อ่ะก็อยากให้คีปตรงนี้ไว้ก็แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเอาเป็นว่า ก็รอดูว่าภายใต้การนำของคุณอิ๊งหลังจากนี้เพื่อไทยจะเป็นยังไงนะคะ